สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกลีบเกสรมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ30เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ เรียงให้เสมอกันนะคะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นทางขวามือค่ะ สอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างค่ะ สอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีชมพูค่ะ พับกลับลงมาค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่2คือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายเอานะคะเส้นทางขวามือหลบมาค่ะนี่ค่ะเส้นนี้นะคะ เราจับขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะวนเส้นริบบิ้นกลับมาค่ะ นี่ค่ะวนกลับลงมาค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ ดึงค่ะดึงขึ้นไปถึงโคนเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะเนี่ยค่ะจับลงไปเลยค่ะแล้วสอด นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีชมพูค่ะ เส้นที่เราทำให้ชี้มาทางซ้ายค่ะเอาสีเหลืองหลบมา จับขึ้นไปค่ะจับขึ้นไปด้านบนนะคะ วนกลับลงมาค่ะ เป็นวงกลมนะคะจับตรงปลายริบบิ้น สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมค่ะ ดึงออกไปค่ะจนถึงโคนเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปค่ะที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะเส้นที่3ค่ะ เส้นนี้ค่ะเอาเส้นนี้หลบมา จับขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ วนกลับลงมาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะ ตรงกลางของกลีบดอกค่ะ ดึงขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายจับขึ้นไปค่ะ วนค่ะวนปลายริบบิ้นค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดเข้าไปตรงกลางนะคะของวงกลมค่ะดึงขึ้นไปค่ะ สอดลงไปค่ะตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็ดึงให้กระชับก่อนนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ